สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะ มีคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาสอบถามแม่จิ๋มค่ะว่ามือใหม่นะคะ อยากจะปลูกบอนสีเนาะแล้วไปซื้อมาแล้วทำไม แม่จิ๋มคะช่วยหนูแก้ปัญหาหน่อยนะคะว่าบอนสีเนี่ย ไม่โตนะคะ แล้วก็หัวเน่าทิ้งใบใบเหลืองแบบนี้นะคะ แก้ไขปัญหายังไงคะแม่จิ๋มช่วยหนูหน่อยนะคะ และแม่จิ๋มก็แน่ใจว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะประสบปัญหานี้เช่นกันนะคะ มันมีสาเหตุแล้วก็แก้ไขได้แบบง่ายๆค่ะทำยังไงนะคะ ให้เขากลับมาสวยงามเหมือนเดิมเลยนะคะ มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระถางนี้กันนะคะ นี่จะเป็นร่อนทองค่ะ คุณผู้ชมสวยไหมคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าทำไมเขาโตนะคะ ซึ่งอันนั้นแม่จิ๋มเปลี่ยนกระถางตั้งแต่แรกเลยนี้นะคะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนวันนี้ค่ะ ก็เลยมาสังเกตดูว่าอ่ะรุ่นเดียวกันนะคะทำไมต้นต่างกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีสาเหตุค่ะ คุณผู้ชมลองไปสำรวจ ดูน้องกันนะคะ ว่าในกระถางค่ะดินแน่นเกินไปไหมดินแข็งไหมนะคะ เพราะว่าถ้าดินแน่นเกินไปค่ะคุณผู้ชม รากเขาเดินไม่สะดวกค่ะ เขาก็จะทิ้งใบนะคะ ใบเขาก็จะเหลืองค่ะ แล้วก็ต้นจะแคระแกรนไม่โตนะคะ เพราะว่าเขาหาอาหารไม่สะดวกนั่นเองนะคะสำหรับต้นไหนที่เป็นหัวนะคะ หัวเขาก็จะแบบว่าขยายไม่ได้นะคะ ก็อยู่กับที่อยู่ตรงนั้นมันก็เลยไม่โตนั่นเองนะคะ อันดับแรกก็คือดินนั่นเองค่ะ แก้ก็คือคุณผู้ชมเปลี่ยนดินใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนดินนะคะ สูตรไหนที่ทำให้เขาโตเร็วมากๆเลยค่ะ กิเหนาค่ะคุณผู้ชมซื้อมาจากร้านนะคะ แล้วต้นเขาไม่โตนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มเหมือนกันนะคะว่าไปซื้อบอนสีมาแล้วก็ทำไมเหมือนใบเขาเริ่มที่จะทิ้งตัว พอดึงออกมาจากกระถางดูเนี่ยเหมือนหัวเขาจะเน่าด้วยนะคะคุณผู้ชม มันมีหลายสาเหตุค่ะ คุณผู้ชมรีบไปเช็คเลยนะคะ พอซื้อมาเนี่ย เปลี่ยนกระถางได้ ก็เปลี่ยนนะคะ รีบเปลี่ยนเลยนะคะ ก็ดินนี่เป็นสาเหตุสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้บอนสีของเราหัวเน่า ไม่โตทิ้งใบนะคะ แม่จิ๋มถึงพูดแบบนี้นะคะ ก็คือว่าดินเนี่ยถ้ามันแฉะอย่างช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อยมากเลยกระหน่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะให้ดูนะ ถอนออกมาเลยนี่แม่จิ๋มจะเปลี่ยนอยู่แล้ว ให้ดูว่าบอนสีที่เราซื้อมาเนี่ย มีหัวไหม คุณผู้ชมเห็นไหมว่าทางร้านเขาจะอัดปุ๋ยที่เป็นเม็ดเนี่ยค่ะสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ คอสโมโคสเนี่ย ละลายช้านะคะเยอะถ้ามันหมดสภาพเนี่ยดินก็เหมือนมันเสื่อมนะคะก็จะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยไม่โตแล้วถ้าดินแน่นดินแข็งเกินไปนะคะรากเนี่ยค่ะเขาก็จะหาอาหารไม่สะดวกเนาะก็คือไม่สามารถขยายออกไปได้วงกว้างเขาก็จะแกะกันแกลนไม่โตนะคะนำไปล้างนะคะแล้วค่อยมาปลูกใหม่ เอามาดูต้นนี้นะคะมีหัวไหม นี่หัวเขาอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันให้ละเอียดเดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตไปล้างน้องให้สะอาดก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าในกระถางที่เราซื้อมาจากร้านนี่มีอะไรบ้างนะคะส่วนมากนะคะจะหนักไปทางกาบมะพร้าวนะคะนี่คุณผู้ชมดินไม่ค่อยมีนะคะ แล้วเวลาเขาใส่ปุ๋ยลองก้นกระถางหรือมาเนี่ยคือพอมันหมดปุ๋ยนะคะดินเขาก็เสื่อมนะคะมันจะมีอะไรนะคะเพราะว่ามันไม่มีดินค่ะมีแต่กาบมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรีบเปลี่ยนนะคะ ดินมันเสื่อมสภาพเนี่ยคือต้นไม้เราไม่งามแน่นอนเลย เนี่ยมีทั้งมดด้วยนะคะ ศัตรูทั้งนั้นเลยนะคะก็จะมากัด ตรงโคนต้นไม้ของเราก็เป็นแผลค่ะพอเป็นแผลก็เกิดเชื้อโรคเข้าไปนะคะมันก็ ใบเหลืองนะคะเนี่ยเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้นะคะ กระถางนี้แม่จิ๋มไม่ใช้แล้วเรามาใช้กระถางใหม่เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูหลังจากที่นำไปล้างแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้คือหัวเขาสภาพดีอยู่เหมือนเขา ตัดไปนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามแม่จิ๋มมาเนาะว่าหัวมันเน่านะคะคุณผู้ชมถ้าของใครนะคะออกมาแล้วหัวมันเน่าให้ใช้มีดนะคะตัดส่วนที่เน่าเนี่ยค่ะออกไปให้หมดไม่เช่นนั้นเขาจะลามนะคะลามมาถึงโคนต้นเลย มันก็จะรักษาไม่ทันนะคะอย่างเงี้ยเขาสภาพดีอยู่นี้สามารถปลูกได้เลยหลังจากที่ตัด ชิ้นเน่าออกไปแล้วคุณผู้ชมป้ายหรือว่าทาด้วยปูนแดงนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสัก5 นาทีนะคะแล้วค่อยนำลงปลูกค่ะมาทีนี้เรามาปลูกกันเลยนะคะมาเปลี่ยนดินกันส่วนสูตรดิน สำหรับปลูกบอนสีนะคะก็จะใช้ที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะมีดินร่วนนะคะมีขุยมะพร้าวสับหรือกับมะพร้าวสับแล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกมูลวัว อย่างละ1ส่วนนะคะนี่คุณผู้ชมจะเห็นใบไม้ไหมคะใบก้ามปูอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่จิ๋มก็จะเติมใบมะขามแห้งนะคะ ลงไปด้วยนะคะเพื่อที่จะให้สีสันเขาสดใสแล้วก็กัดสีตั้งแต่เริ่มแรก ที่เราปลูกเลยค่ะดินก็มีส่วนทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามนะคะแล้วก็เจริญงอกงามดีนะคะ ดินโปร่งๆโล่งๆระบายน้ำได้ดีนะคะบอนสีเขาจะชอบค่ะ หลังจากที่ได้แล้วนะคะ เราก็นำลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ กระถางที่จะใช้ปลูกวันนี้นะคะ ก็ 10 นิ้วนะคะ สูงก็ประมาณ 7-8 นิ้วได้เลยค่ะ เลือกตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะคะ แต่ว่าเอาใหญ่นิดนึงนะคะ เผื่อเขาโตค่ะ ก้นกระถางคุณผู้ชมจะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ หรือว่าเป็นถ่านรองก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินเขารั่วลงไปเยอะนะคะ เนี่ยกระถางเขารูใหญ่เนาะ แต่แม่จิ๋มจะใช้ใบไม้แห้งนะคะ รองก้นกระถางนิดนึง พอเขาย่อยสลายนะคะ ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ เพราะว่าเขาจะชอบอินทรีย์วัตถุมากนะคะ อย่างใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะคะ นำดินลงกระถางแล้วเรียบร้อยนะคะ ปลูกเลยค่ะ ดินเป็นส่วนสำคัญนะคะคุณผู้ชม ถ้าเขาเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะโทรมไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะให้ปุ๋ยเขามากแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ได้ผลตอบรับที่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นนานๆไปนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะเปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะ สักประมาณ 6 เดือนหรือว่า 1 ปีนะคะ ก็มาเริ่มเปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ คอยเช็คดูนะคะ ว่าดินเขาแฉะเกินไปไหม ถ้าแฉะหรือว่าฉ่ำน้ำมากเกินไปเนี่ยค่ะ เราควรที่จะมาพรวนดินนะคะ ระบายความชื้น ไม่เช่นนั้นหัวเขาก็อาจจะเน่าได้นะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆค่ะ ถ้าดินแน่นดินแข็งมากเกินไปนะคะ คุณผู้ชมรากเขาก็หาอาหารไม่ได้สะดวกเขาก็ดูดสารอาหารมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบไม่ได้ ต้นก็จะไม่โต ถ้าเป็นหัวอย่างเงี้ยค่ะ ดินแน่นมากหัวเขาก็ไม่สามารถขยายออกไปได้รอบๆนะคะ หัวก็ไม่โต ต้นก็ไม่โตเช่นกันค่ะ มันมีหลายสาเหตุนะคะ คุณผู้ชมลองไปเช็คดู บอนสีนะคะว่าบอนสีของเราอ่ะ เจอปัญหาแบบไหนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ ก็ลองนำวิธีนี้ไปทำใช้กันดูค่ะ ได้ผลดีมากๆนะคะ หลังจากที่คุณผู้ชมเปลี่ยนดินไปแล้วจะเห็นความแตกต่างของน้องแบบโตเร็วมากๆเลยค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำนะคะ การรดน้ำช่วงที่เราย้ายกระถางนะคะ เติมด้วย เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพิ่มวิตามินให้เขานิดนึงนะคะ B1 นะคะ B3 B5 B6 B12 ค่ะ เขาจะได้ติดเร็วๆนะคะ แล้วก็รดเลยค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมก็รดทุกวันนะคะ ให้เขาติดไม่นานค่ะแป๊บเดียวก็ติดละประมาณ 2-3 วันค่ะรากเขาก็จะเริ่มที่จะดูดสารอาหารได้แล้วนะคะก็นำไปตั้งตรงที่มีแดดรำไรนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญอยากให้บอนสีของเรามีสีสดใสเข้มแบบนี้นะคะ ต้องวางหรือตั้งไว้ตรงที่มีแดดส่องถึงนะคะโดยเฉพาะแดดครึ่งเช้าค่ะจะทำให้เขาสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็โตเร็วนะคะเดี๋ยวพี่จิมจะพาไปชมดูบอนสวยๆหลังจากที่เปลี่ยนกระถางแล้วเขาโตมากๆเลยค่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะนี่หลังจากที่เปลี่ยนกระถางไปไม่นานนะคะร่อนทองก็จะโตเร็วมากๆเลยค่ะมีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย สีสันก็สวยงามค่ะคุณผู้ชม สาวน้อยป่าแป้งนะคะตอนนี้ก็กำลังแตกใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมอยากให้น้องเขามีสุขภาพดีนะคะแล้วก็สวยงามตลอด ต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะแล้วก็แสงแดด ให้เพียงพอก็จะได้บอนสีสวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์หรือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเนี่ยค่ะ สีสวยมากนะคะก็ใบใหญ่ด้วยนะคะเขาโตวันโตคืนเลยนะคะแล้วก็ก้านต้นนี้เขาแข็งแรงมากๆเลยนะคะเปลี่ยนดินแล้วค่ะตอนแรกก็ไม่โตเลยนะคะ มีหลายกระถางค่ะพอมาเปลี่ยนดินแล้วอาการดีขึ้นแบบเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ มาดูกระถางนี้บ้างค่ะสตรอเบอรี่ค่ะคุณผู้ชมจำกระถางนี้ได้ไหมนะคะ ถ้าเป็น FC แม่จิ๋มนะคะตอนแรกเขาแบบใบเล็กนิดเดียวนะคะตอนนี้ใหญ่แล้วก็โตมากกว่ามือแม่จิ๋มอีกนะคะนี่อันนี้คือเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ มีใบใหม่เยอะมากเพราะว่าตอนซื้อมามีแค่2ใบนะคะ สีสันสวยงามค่ะ นี่เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะคุณผู้ชมควรที่จะมีถาดรองนะคะเพราะว่าเขาจะชอบความชุ่มชื้นนะคะ ถางหนึ่งนะคะนี้ก็เปลี่ยนแล้วค่ะพอเปลี่ยนแล้วใบเขาโตขึ้นเลยนะคะ ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะนี่จะเป็นทับทิมค่ะ รีบเลยค่ะคุณผู้ชมไปเช็คดูน้องๆดูนะคะว่าเขามีปัญหาจากอะไรแล้วก็รีบแก้ไขเลยค่ะน้องจะได้กลับมาโตเร็วแล้วก็สวยงามให้เราได้ชื่นชมนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ